สวัสดีครับ พบกับดวง 1 นาทีกับ Dr.Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ 22-28 สิงหาคมนะครับ 2564 นะครับ ก็จะเป็นคลิปของชาววันพฤหัสบดีนะครับ ชาววันพฤหัสบดีมาตั้งจิตไปพร้อมกันมาดูซิว่าสัปดาห์นี้ชาววันพฤหัสบดีจะเป็นยังไงบ้าง ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดหัวใจนะครับ Subscribe นะครับ Tiktok นะครับ เขียนติดกันเลย Dr.Thames Tarot Card นะครับ DRTHAMES TAROT แล้วก็ CARD นะครับ เขียนติดกันเลย แล้วก็ส่วน Facebook IG ช่อง YouTube นะครับ Dr.Thames Tarot Card DR จุดแล้วก็วรรค THAMES แล้วก็ Tarot Card เขียนเหมือนกันหมดเลยนะครับ ทั้ง 3 ช่องทาง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือดูไพ่ Tarot by Dr.Thames นะครับ มี 2 เพจแล้วก็ 2 ช่อง YouTube นะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม เรามาดูกันนะครับสำหรับชาวพฤหัสบดีสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้าง สื่อมาที่มือผมนะ ชาวพฤหัสบดีช่วงสัปดาห์นี้นะ มีอะไรหลายอย่างที่ให้ต้องคิดกังวลใจอ่ะต้องทำหลายสิ่งมากไม่รู้จะเริ่มมาจากตรงไหนก่อน มีหลายอย่างที่ต้องคิดต้องทำ และชาววันพฤหัสนะช่วงนี้อาจจะเจอปัญหาเกิดจากคนอื่นนะปัญหารอบด้านเลยต้องคิดต้องเครียดต้องเอามาแก้ปัญหาไม่ได้เกิดจากตัวเราเกิดจากคนอื่นทำให้เราต้องคิดต้องแก้นะครับผมแต่ไพ่ใบนี้มันพูดว่าQueen of Cup คือหมายถึงเป็นผู้หญิงนะครับลักษณะว่าเราอาจจะเป็นผู้หญิงชาววันพฤหัสนะเป็นผู้หญิงที่บริหารจัดการเก่งงานในบ้านนอกบ้านได้หรือคุณผู้ชายที่จะต้องเจอผู้หญิงคนที่เป็นคนแบบเป็นคนที่ดูแลเรื่องงานในบ้านนอกบ้านได้ดีอาจจะหมายถึงแฟนหรือหมายถึงคุณแม่แล้วก็ได้นะครับผมแต่ใจตอนนี้คิดเรื่องการเงินเป็นหลักเลยอยากจะหาเงินเยอะๆนะสำหรับชาววันพฤหัสนะครับผมและจะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ที่ดินที่อยู่อาศัยหรืออะไรบางอย่างเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับพวกนี้หรืออะไรเกี่ยวกับที่เราต้องขายที่ขายทางหรือเปล่าหรืออะไรบางอย่างหรือรถใหม่หรือต้องขายรถหรืออะไรบางอย่างนะครับเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ชาววันพฤหัสที่กำลังคิดอยู่แต่ไม่ต้องกังวลนะคุณได้ไพ่เดอะซัน ชาววันพฤหัสขอแสดงความยินดีด้วยเลยสัปดาห์นี้เป็นดวงของคุณนะคุณเจอปัญหาหรือแก้ปัญหาหรือมีอะไรหลายอย่างที่คุณจะต้องทำคุณจะสามารถค่อยๆบริหารจัดการหรือแก้ไขปัญหาได้และเรื่องเงินเรื่องทองทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นนะครับ ยังไงยินดีและเป็นกำลังใจให้สำหรับชาววันพฤหัสนะครับฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ Dr.Thames Tarot Card ครับผม